ใช้เศษลวดที่เหลืออยู่นะครับ เอามาตัดตามที่ต้องการนะครับ ว่าจะเอายาวขนาดไหนนะครับ หลังจากเราสอดออกมาได้นะครับ มันก็จะสอดออกมาประมาณนี้นะครับ ตัดหัวตรงหัวตัดตรงปลายหอยนะครับ แล้วก็สอดเข้ามานะครับ แล้วก็เราก็ทำงอๆหน่อยนะครับ เพื่อเดี๋ยวเราจะเกี่ยวต้นไม้ตรงนี้นะครับ แล้วก็แขวนนะครับ เราเอาต้นหญ้าหนวดฤาษีมานะครับ แล้วก็มาเกี่ยวเอาตรงนี้ครับ เกี่ยวตรงนี้นะครับ เกี่ยวตรงนี้ไป แล้วก็ใช้ลวดนะครับ ลวดที่เราทำคล้องออกมานี่ครับ คล้องออกมานี้นะครับ ปิดลงไปนะครับ แค่นี้เองครับ มันก็จะสวยได้นะครับ เวลาเราห้อยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ หอย นี่นะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเสร็จแล้วจะเป็นแบบไหนนะครับ หลังจากเราเจออุปกรณ์นะครับ ที่ทำเศษเหลือจากทำกรงไก่นะครับ เนี่ยครับ เจอแล้วนะครับ ลองมาดูกันนะครับ ว่าจะดัดแปลงเป็นแบบไหนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ในสไตล์แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ อยู่ในสไตล์แบบนี้นะครับ ก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับ ก็จะห้อยๆปลิวตามลมแบบนี้นะครับ จะปลิวตามลมนะครับ ถ้าปลิวตามลมสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ